สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน พี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลผู้อยู่ทางไกล พี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบอน พี่น้องที่มีความฮักความแพง พี่น้อง โอ้ยมาหลายแถเนาะพี่น้องก็ได้ พี่น้องที่ฮักแพงขึ้นฮอดคิดถึง ตอนนี้ยากยากแน่เบิ่งคลิปนั่นเบิ่งคลิปนี้เบิ่ง หาแนวลงให้พี่น้องได้เบิ่งไป ซะก่อนนะครับช่วงนี้ยากหลายแนว มื้อนี้ก็จะมาบอกข่าวบอกข่าวพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บอกข่าวพี่น้องข่าวหยังล่ะสายัณห์ ผมสายัณห์ กับเมียนี่ล่ะ กับลูกกับเต้า สิเฮ็ดบุญ ผู้ใดอยู่ใกล้ ก็อยากขอเชิญมาเด้อ เชิญพี่น้อง มาร่วมบุญตักบาตรจังหันนำกัน เลี้ยงพระตอนเช้า ทำบุญอิหยังบุญคือ บุญขึ้นบ้านใหม่ก็แม่นอันนี้บ่แม่นบุญขึ้น บ้านใหม่ก็แม่น ทำบุญบ้านให้ครบสามปี นี่ปีที่สอง นะครับ ผู้ใดอยาก มาร่วมทำบุญนำกัน ก็มาอยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้ใดมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่ากันเนาะครับ แจ้งข่าววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก รักพี่น้องทุกคน ฮักพี่น้อง อยู่ตลอดที่พี่น้องกะฮักสายัณห์วันรุ่ง กับทีมงาน นะครับ อันนี้ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอยากมา กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยเด้ว่าสั่นวันที่สิบสี่เป็นวันแห่งความรัก นะครับเฮ็ดบุญบ้าน ปีที่สอง อยาก ให้อีพ่ออีแม่ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าเอาอาสุขุสุคน นะครับ ผู้อยู่ทางไกลทางไกล เออผู้ใดมาบ่ได้มาได้ ก็มานะครับผู้ใดมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง อืมอยู่ไกลค่าเวียกค่างานบ่ได้ว่ากัน บ่ได้เฮ็ดบุญยิ่งใหญ่ปานใดดอกเฮ็ด ตักบาตรจังหันซื่อๆ อืมยามมื้อแลงก็สิมี หมอลำว้าย มันหมอลำ อืมมีแต่หมอร้องกับหนัง หมอลำบ่มี อาจสิมีทีมงานเขาเจ้ามาถ่ายทอดสดเอา มาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังยามมื้อแลง แล้วก็ หนังฉาย นะครับ คือเป็นหยังต้องเอาหนังล่ะสายัณห์หนังหนึ่ง เพิ่นอนุญาตให้นะครับ หมอลำ ก็เริ่มแล้วล่ะเริ่มอนุญาตแล้ว เป็นบางพื้นที่บางพื้นที่ก็ยังบ่ทันได้อนุญาตให้แสดง นะครับ เอาหนังที่ว่าผมสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาผมไปขอ ขอปู่ปู่ศรีสุโธ ว่าให้สำเร็จ ในการสร้างบ้าน เออ เงินทองบ่มีเด้อปู่ซอยลูกซอยหลาน ว่าซั่น คันแล้วคันสำเร็จก็สิเอาหนังมาฉาย สามปีซ้อน อืมปีนี้ปีที่สองปีกายก็ฉายไปแล้ว ปีนี้ปีที่สองนะครับเฮ็ดตามคำมั่นสัญญาที่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นไว้ ตามฮีตตามคองผู้เฒ่าผู้แก่ทางบ้านเฮา เออผู้เฒ่าว่าเฮ็ดสามปีเด้อสายัณห์เอ้ยว่าซั่นจัง คำจังคูณ นี่ก็เลยแจ้งข่าวมาหาพี่น้องสุขุสุคนผู้ใดอยาก มาร่วม นะครับ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ได้ฮักได้แพงกันไป ตักบาตรจังหันเลี้ยงพระยามเช้าหั่นล่ะครับ พิธี ก็บ่หลาย แล้วก็สิมี ลำถวายปู่ ปู่พญานาคหน้าบ้านนี่แหละองค์น้อยๆบ่องค์ใหญ่ดอกย่านเพิ่นตรวจสอบ อืม เอาองค์น้อยๆอยู่ป่าย่าง บ่แม่นป่าสงวน อืมป่าสายัณห์นี่แหละ นะครับก็อย่าลืม แจ้งข่าว บอกบุญกันซื่อๆนะครับเนาะฮักแพงแบ่งปันคิดฮอดคิดถึง คือเก่า <laughs> เอา ผมแจ้งข่าวเพียงส่ำนี้ มื้อนี้นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผู้ใดว่างก็ขอเชิญเด้อ เออเอาขอบคุณหลายๆครับ